เสียงปรบมือแรงใจให้กับพระเอกวิชาญหลานสมชายวงเทวันครับ รับใช้พระคุณท่านด้านในการแสดง ขอบคุณทุกด้อมด้วยนะครับ ที่มาเป็นกำลังแรงใจกับพวกเราชาววงเทวัน ติดตามด้วยดาวตลกส้มแป้นวงเทวันครับ ดาวตลกวิชาญวงเทวันอนนท์วิชาญหลานสมชาย อันนี้วิชาญจูอ่อง
โอ้โหวิชาญเยอะเนาะ
วิชาญจูอ่องเขามีด้อมแล้วนะฮะ
มีแล้วเหรอ
วิชาญจูอ่องเขามีด้อมปลาลิ้นหมา
โอ้โห อยู่วังลึกซะด้วย
ไอ้หัวสลอนเลยสิปลาลิ้นหมานะ
ส้มแป้นเขามีด้อมฮะ
ด้อมอะไรครับ
ด้อมปลาปะกะเป้า
กราบแฟนคลับซ้ายขวา วิชาญออกมา แล้วแม่ ช่วยเชียร์ให้ฮิตติดกระแส นี่จะไม่ทักอะไรกันเลยเหรอ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เราก็
นี่มันกรวาคินหรือเปล่า
ไม่ใช่เราก็รอให้ร้องจบเดี๋ยวค่อยทักทีเดียว
ใช่
อ๋อนึกว่าจะไม่ทักทายกันเลย เปลี่ยนกรดีกว่ากรนี้เป็นกรสงวนลิขสิทธิ์ของน้องวาคินไว้
อ๋อเขาจดแล้วจดลิขสิทธิ์
เ
อ๋อ
เปลี่ยน
ปลี่ยนกรดีกว่านะ
จ้า
วีรบุรุษ สู้สุดกำลัง คุณพ้นโด่งดัง ใจเด็ด ด้วยความศรัทธา รักษาประเทศ อยู่ในพระเนตรสืบเนื่อง คุณพลคนใหม่ ใจไม่โสมม นี่นามของผม ผาเมือง
เราก็เป็นทหารของกฤษณราช
นั่งเงียบกันยังไง
เป็นทหาร
รางวัลทำไมไม่มีมากันเล่า
เดี๋ยวสิ
วาคินเอาไปหมดแล้ว
ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาก็ลุกมาให้รางวัลเราเองแหละ
เหรอ เขาทำไมเขาใจเย็นขนาดนั้นล่ะ
ช่วงเวลาเดียวกับ
ทำไมอ่ะ
ใจเย็นจัดไม่ดีนะตอนนี้
เพื่อนของผาเมืองเดินทางมาหา
เรา
พระเอกไปรับรางวัลก่อนโอ้โหมาแล้
เสียง เดี๋ยวลิเกมาให้
ว เพื่อนหวัดดีครับโอ้โหนี่รุ่นเดียวกับฉันเลยเนี่ยไอ้
เอ้า ใคร
เมืองมน
ชุดแดงเนี่ย
แล้วเนี่ย ใครมั่ง
เราสองคนเนี่ยนะ เป็นทหารรุ่นเดียวกัน
ฮะ
อายุอานามก็ไล่เลี่ยกัน
ฮะ
ฮะอะไรใครบอกใครเล่า
ไล่เลี่ยกันเชียวเหรอ
ใครเล่าเรื่องให้มึงฟังกันเนี่ย
ก็นี่ไงเพื่อนกันเนี่ยในเรื่องเป็นเพื่อนกันเมืองมนกับผาเมือง
เพื่อนกัน อ๋อเป็นเพื่อนกัน
ใช่
รูปร่างก็พ่อก็ลุง
ไอ้นั่นมันนอกเรื่อง
หน้าอ่อนพอกันเลย
เพื่อน เดี๋ยวเราขอไปรับรางวัลก่อนนะเพื่อน
เออ
เพื่อนรอตรงนี้ก่อนนะ
เขาคุยกันรู้เรื่องพอเพื่อนกันนะ
เพื่อน ใครแน่เพื่อนหรือพ่อ
เพื่ อนพ่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณบ้านสิงโตนะครับที่
ครับขอบพระคุณ
มาให้กำลังใจนะครับขอบคุณ
ทำท่า
ดอมบาสิงโตนะ
ตัวแทนของบ้านเราด้วยนะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ดวงเดือนจากสระบุรีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวปีหน้า เจอกันใหม่นะครับ
ฮะ
วันที่ 8 ธันวาปีหน้านะครับ
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เจอกันที่นี่
พระอาจารย์ไกรสอนราชสีห์นะครับได้
ครับ อ๋อ
จองล่วงหน้าแล้วนะครับเดี๋ยวปีหน้าเจอกัน
ครับผม ทำสัญญาเรียบร้อยแล้วครับ2
ขอบคุณมากครับ
ใช่
คืนด้วยกันเลยครับ
กุ้งสุธิราช
สอนรามน้ำเพชร
เอาคณะเราสิ
กุ้งเขาหากุ้ง
กูก็หาที่เยี่ยวลำบากเมื่อกี้นี้กูก็ถือคำคนโตไงคนแก่เขาบอกถ้าขาวว่าน้ำถ้าดำมาดิน
ขอบคุณมากครับ
ใช่โบราณเขาว่าไว้
กูข้างหลังมันมืดใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณ นาตุ้มนะครับจาก
ใช่
ขาวน้ำดำดินกู
กรุงเทพ ขอบคุณ
เมื่อกี้ไปเยี่ยมพอเห็นดำๆกูก็ก้าวสุดตัวเลย
แม่นันจากลพบุรีด้วยนะครับ
เป็นไงดิน
สิบหายเสียงบ่มลงไปในคลอง
ขอบคุณพี่เพน
ขอบพระคุณที่มีรางวัลนะฮะ
จากตลาดสามย่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ฮะ
เฮ้ยใครถอน
เฮ้ย
ถอนหายใจ
หายใจอ่ะ
ถอนหายใจทำไมลูกใจเย็นๆอีก
เสียงว่าคินร้องเฮ้ย
เฮ้ย
ฉากเดียวลูกอีกฉากเดียว
เร็วๆเว้ย
แสดงว่ารอนาน
เฮ้ยเร็วๆเว้ย
อีกฉากเดียว
ลิเกกูชักไม่ไหวแล้วนะ
เมืองมน
ก๊ อฟสตาร์ทรถเลยลูกก๊อฟสตาร์ทรถเลย
มาคุยกับเราหน่อยเพื่อน
เป็นไงลูก
เพื่อน
เราสองคนเนี่ยนะรับใช้พระองค์ท่านกฤษณราชใช่หรือไม่
ใช่ครับ
มานี่หน่อยลูก
ทำท่าจะไม่มาทางเราแล้วล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไม่ พูดดังๆลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยว เราสองคนเนี่ยรับใช้พระองค์ท่านกฤษณราชกฎเหล็กของพระองค์ท่านเนี่ยนะมีด้วยกันสองข้อ
ใช่
ข้อที่หนึ่งมีว่ายังไง
ลบแล้วห้ามแพ้
ลบและห้ามแพ้ส่วนข้อที่สองทหารทุกคน ห้ามมีเมีย
โอ้โห
เอ็งมีไหมเมียเนี่ย
ไม่มีมีแต่กิ๊ก
เฮ้ย
โอ้โห
แม่
เป็นไง
นั่นไปแอบมีตรงไหนวะนะ
มันติด
มีแต่กิ๊ก
นี่ขนาดอนุบาล3ยังมีกิ๊กเลยนะเนี่ย
ตายแล้วอนาคตกูต้องเก็บตังค์ไว้เยอะๆแล้วล่ะ
กูว่าป
เห็นด้วย
.2 ได้มีเมีย
ถ้าทางจะมีลูกสะใภ้เยอะเสียแล้ว
ติดไข่อยู่เนี่ย
เจ้าชูติดพ่อไงลูก
เฮ้ย
แล้วจะเดือดร้อนทำไมเนี่ย
ปากเสีย กูยิ่งมีปัญหากับแม่ยายกูอยู่
เคลียร์กันยังเคลียร์กันยัง
เคลียร์กันแล้วถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยเพื่อนเมืองมน
เคลียร์
เราสองคนรีบไปโรงเรียนกันเถอะเฮ้ยไม่ใช่
ไปไม่ใช่ขึ้นเฝ้า
ไปขึ้นเฝ้า
ขึ้นเฝ้า
ไป
องค์เหนือหัวกันเถอะ
กิษณราช
ไป
เราเป็นทหารที่ช่องอานม้า
ผาเมือง
ไป
และเมืองบนพร้อมพรรคพวกถึงเวลาขึ้นเฝ้าองค์กฤษณราช ท่านผู้ชมครับ